สวัสดีครับ นี่คือ insight News ส่องความเห็นชาวเน็ตล่าสุด แห่เม้นกลางไอจีแอฟ ทักษอร อยู่ในช่วงคุยคุยกันอยู่ แฟนคลับก็ฟินแล้ว ระหว่างแอฟ ทักษอรกับนนกุล ที่ก่อนหน้านี้ นนกุลยอมรับว่าเดินหน้าจีบเอง และกำลังคุยกัน แม่แอฟก็เผยว่าตอนนี้แฮปปี้ ทุกอย่างเป็นไปได้สวย จนลุ้นขยับสถานะติดจรวด ล่าสุดแม่แอฟเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดหลานรัก น้องพีเจ ท่ามกลางหลายคนชมความน่ารัก อวยพรวันเกิดน้องพีเจ ก็มีไม่น้อยที่ คอมเมนต์ตรงกัน ลุ้นเรื่องน้องให้น้องปีใหม่ ทั้งบอกว่า ถ้าในอนาคตเป็นไปได้ มีน้องให้ปีใหม่สักคนก็ดีนะคะแม่ อยากเห็นคุณแอฟมีนนน้อยแล้ว น้องพีเจน่ารักมากเลยค่ะ อยากมี เอ็น เอ น้อยบ้างไหมนะ ละมุนจังอยากเห็นนนแอปน้อยแล้วค่ะ อุ้มเด็กน่ารักจังนะคะ รอคุณแม่แอฟอุ้มน้องพี่ปีเร็วๆนี้นะคะ แม่ต้องมีน้องให้ปีใหม่แล้วค่ะ เลือกเพศผู้ชาย คำภาษาจีนคำดี ลูกสาวบวกลูกชายเท่ากับ ดีคำมงคล ไม่งั้น เอฟ ซี หัวใจจะวาย มานั่งดูคลิปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ สี่ทุ่มยันตีสอง move on ไม่ได้ค่ะ รออยู่นะครับ ฉันไม่ได้กล่าว นนกุลแฟนพี่แอฟกล่าวค่ะ อยากเห็นนนน้อยค่ะแม่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ